กรรชัยฟาดแรง ซาร่าให้หยุดก่อน เผยปมวาดิมคุยกับไมค์แล้ว ฟาดแรงตรงๆอีก พิธีกรดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย กล่าวขณะทำหน้าที่พิธีกรรายการหนึ่ง ถึงซาร่าคาซิงกินีว่า เขาหรือว่าวาดิมจะกลับมาหรอ จริงๆวาดิมเขาก็โทรปรึกษาไมค์พิรัชต์ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เอาแค่นี้ก็พอ โดยมดดำคชาภาก็กล่าวเสริมว่าวาดิมกับไมค์เขาคุยกันนะ หนุ่มกรรชัยยังบอกด้วยว่ามีคนบอกว่าพอได้แล้ว อย่าไปพูดเรื่องนี้เลย สงสารเด็ก มดดำก็บอกว่าแม่หยุดออกรายการก่อนไหม เริ่มจากใคร รายการไหนเริ่มต้นก็ต้องรับผิดชอบด้วย พร้อมหันไปทางหนุ่มกรรชัย ซึ่งหนุ่มกรรชัยกล่าวอีกว่าจริงๆต้องบอกแบบนี้ มีคนส่งทวิตเตอร์เข้ามาบอกให้หยุดพูดเถอะ สงสารน้อง เราเข้าใจนะ ผมเป็นพ่อคน ผมเข้าใจมากๆเลย แต่ต้องย้อนกลับไปบอกให้แม่เขาหยุดพูดก่อน พอไปพูดปุ๊บ มันเป็นประเด็นข่าวขึ้นมา เราก็ต้องทำหน้าที่ จะไม่พูดก็ไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ